แค่เรากล้าทำสิ่งนี้ในสนาม เราก็เล่นบอลเก่งขึ้นมากแล้ว เวลาที่เราเล่นบอลนะครับ สังเกตไหมครับว่าทำไมเราแบบเล่นทีไรเล่นบ่อยเล่นอย่างงู้นอย่างนี้ ไม่เก่งสักที เราต่างหาเหตุผลต่างๆมากมายนะครับ สุดท้ายเนี่ยมันจบด้วยอะไรรู้ไหมครับ มันจบด้วยเรื่องของการที่เราได้ทำในสิ่งที่เราต้องการในสนามจริงหรือยัง เราอยากสับขาหลอก เราอยากเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ เราอยากยิงประตู เราอยากยิงไกล เราอยากทำอย่างนั้นอย่างนี้ในสนาม ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับ ขอแค่ข้อเดียว อย่างเดียวที่เราอยากทำในสนามแล้วเราได้ทำในสนามจริงนั้น แค่นี้นะครับ เราก็เล่นบอลเก่งขึ้นมากแล้ว พัฒนาได้แบบระดับสุดยอดเลย เพราะว่ามีอีกหลายคนนะครับ ที่ซ้อมบอลมาอย่างดี มีความสามารถแต่ไม่กล้าเอาสิ่งที่ซ้อมมาใช้ในสนามจริง ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่กล้า แต่เพราะว่าเขากลัวที่จะโดนคนอื่นว่า โดนคนอื่นดูถูก โดนคนอื่นเยาะเย้ย โดนโค้ช โดนสิ่งแวดล้อมรอบตัวเขา แล้วสุดท้ายมันจบด้วยอะไรรู้ไหมครับ มันจบด้วยการที่เขากังวลเครียด ว่าแบบเขาทำอย่างนี้ ฉันอะไร ฉันทำไม่ได้ ฉันคงทำไม่ได้หรอก ฉันทำนะ มันต้องเป็นอย่างนี้แน่ เขาจะว่าแน่ ฉันไม่ทำดีกว่า แล้วเราก็เป็นไง พอเราลงสนามจริงเราก็ได้แค่รับบอลส่งบอลไปมา ทำชิ่ง แล้วก็แบบโอเค ฉันไม่โดนว่าแล้วรอดแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แบบนั้น ถ้าในสนามจริงในตอนนี้เราไม่กล้าในทำในสิ่งที่เราคิดแล้วเราเจอแมตช์สำคัญแมตช์ใหญ่ๆอย่างเงี้ย เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะกล้าทำสิ่งนั้น ลองสังเกตนะครับว่าทักษะที่เราฝึกมาเกี่ยวกับฟุตบอลทั้งหมดน่ะ เราได้เอามาใช้ทั้งหมดในสนามจริงหรือยัง ท่าหลอกทุกท่าเนี่ย <laughs> ได้เอามาใช้หรือยัง การฝึกยิงไกล การแบบทำท่าต่างๆ เราได้เอามาใช้ในสนามจริงมากแค่ไหน เชื่อไหมว่าสิ่งที่หลายคนทำก็แค่แบบรับบอลแล้วส่งบอลหาที่ว่าง มันเหมือนจะดีนะครับ แต่คำถามคือแล้วไงต่อล่ะ ในเมื่อเพื่อนเราทุกคนก็รับบอลส่งบอลแล้วหาที่ว่างอะ ถ้าอีกฝ่ายจับทางได้ หรือไปคัดตัวอย่างเงี้ย แล้วทุกคนรับบอลส่งบอลแล้วหาที่ว่างกันหมดน่ะ อะไรคือความแตกต่าง นอกปะก็ผมบอกได้เลยนะครับว่าเช่นการคัดตัวอย่างเงี้ย ความแตกต่างเป็นสิ่งสำคัญ โอเคละมีฝีมือมีความสามารถ หลักๆ คือความแตกต่าง เช่นอะไร รูปร่างอะไรอย่างเงี้ยเขาโอ้ตัวสูงใหญ่เอาตัวนี้เลยอย่างเงี้ย มีจริงนะครับ หรือใครที่ตัวเล็กเป็นไงครับ แต่แบบเป็นไง มีความคล่อง มีความฟิต มีความเร็ว ก็สามารถคัดบอลติดได้อย่างเงี้ย แต่นั่นไม่ใช่สาเหตุหลักนะครับ สาเหตุหลักคือมันเกิดจากการที่นักบอลแต่ละคนน่ะเขากล้าที่จะแสดงความสามารถของเขา ความเป็นตัวของเขาเอง เขาแสดงเห็นว่าฉันเป็นแบบนี้ เวลาฉันเล่นบอลนะ ฉันชอบจริงเลย กับการทำแบบนี้ ตอนไม่มีบอลเนี่ยฉันทำอย่างนี้ ตอนฉันมีบอลฉันทำอย่างนี้ ตอนทีมเราไม่มีบอลฉันทำอย่างนี้ ตอนทีมอะไร อีกฝ่ายมีบอลฉันแบบนี้อย่างเงี้ย มันคือรูปแบบการเล่นไม่ว่าจะเล่นยังไงนะครับ เล่นในแบบที่ตัวเองซ้อมมาแล้วอยากจะใช้อยากจะเล่นในสนามจริงขอแค่ข้อเดียวนะครับ ดังนั้นนะครับได้บอลแล้ว เลือกเลยนะครับว่าเราจะทำอะไรคิดไว้ในใจเลยนะว่าเราจะทำอะไรในสิ่งที่แบบเราฝึกมาแล้ว แล้วมันไม่ได้ใช้ใน มันไม่ได้นำมาใช้ในสนามจริงอ่ะ ลองเล่นลองคิดเล่นๆทำเล่นๆนะครับคือ ทั้งเกมอ่ะลงสนามจริงขอแค่ได้สับขาหลอกคู่ต่อสู้หนึ่งครั้งอ่ะ ผมขอแค่นี้ เนี่ยเรากล้าไหม ทั้งเกมเนี่ยผมขอแค่เรายิงไกลหนึ่งครั้ง จากจุดไหนก็ได้ เรากล้าไหมทั้งเกมเนี่ยผมขอให้ทุกคนกล้าเล่นคู่ต่อสู้หนึ่งครั้งลิงหลบผ่านไม่ผ่านช่างมัน ขอแค่ได้กล้าทำ โอเคไหมครับ ที่เหลือเราจะแบบรับบอลส่งบอลอย่างเดียวทั้งเกมก็แล้วแต่เรานะครับ แต่ให้เรารู้ให้เราเริ่มต้นจากจุดตรงนี้ก่อนขอแค่ครั้งเดียว แล้วมันก็จะกล้ามากขึ้นเองนะครับ ใครมีคำถามใครมีคอมเมนต์เชิญได้ด้านล่าง